มีนกด้วยนะ โอ้ my god ช้ามากแกขยับช้ามาก ดิ
Da unten ist noch eine.
นู่นด้วย
Riesige.
โอ้อันนี้ใหญ่จริง อุ้ย อุ้ย
Bei der Geschwindigkeit, wo sich die bewegen,
อืม
Komm mal her. Oh, das ist ein riesiger.
เดินมาแล้ว เดินมาแล้ว ทักทายมนุษย์ ไงไงอาบน้ำใหญ่เลย
Das ist ja your family, oder?
<laughs> ชะมด
Every time in swimming pool. Baden.
อุ้ย ปากมันแหลมเนาะ แต่ตัวมันใหญ่เนาะ มาแล้วมาแล้วมา แล้ว
Nee, wie lang der Schwanz, der lange Schwanz.
ออกมาแล้วออกมา
Langer Schwanz. Bikini.
โอเค ตัวนิดนึง แกะดำ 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 มีความเล่นรถตักทราย เออแอบอยู่ตรงนู้น เห็นไหม
Dieser Capo.
ทำอะไร <laughs> หลับอ่ะ นั่งหลับอ่ะ อ่ะตัวนั้นนอน อ่าตัวข้างบนน่ะ น้อยน่ารักมากเลย ดูดิ เฮ้ย เข้าไป แล้ว
When you feeding,
ว้า
dann ist sechs Uhr.
มีภาษาไทยด้วยค่ะทุกคน ข้อควรระวังนะคะ ตรงนี้เป็นช้างไทยนะทุกคน ทุกคนดูดิ มีแบบกระท่อมไทยธงไทยด้วยอ่ะ เลิศนะ เนี่ย มีเล่านิทานภาษาไทยด้วยนะคะ ช้างป่าได้เดินไปทางหมู่บ้านและพื้นที่เกษตรกรพวกมันได้พบรั้ว เฮ้อ อ๋อ มีความเล่าเรื่อง แล้วเขาก็มีภาษาเยอรมันให้ด้วยนะ เลิศเนาะ มีภาษาเยอรมันให้ด้วย โอ้ มีมอไซค์ไทยด้วยเลขทะเบียนก็ไทยว่ะ Motorbike Thailand นี่นะคะ ไปซื้อหวยนะคะ สามห้าหนึ่ง ตรงนี้น่าจะทำประดับเป็นไทยหมดเลยอะ ถ้าเกี่ยวกับช้างอะ ช้างหนึ่งตัว <laughs> แล้วเวลามันหนาวมันอยู่ยังไงอยากรู้จัง
Oh, น้ำ
อืม Thailand Elephant ค่ะ มีอยู่หนึ่งตัว เห็นไหม ความน่าภูมิใจมาอยู่ตรงนี้แหละค่ะ ที่เรามาเห็นอะไรเกี่ยวกับประเทศไทยที่ Switzerland ไทยลอชเกอร์ ไปค่ะไปดูกันนะ นะคะ ร้านอาหารไทย ตกแต่งแบบไทยๆ ชื่นใจอ่ะ ถ้าอยู่เมืองไทยก็จะธรรมดา แต่พอเรามาเห็นเมืองนอกคือเราแบบ ชื่นใจอ่ะ อันนี้คืออะไร เหม็น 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 คืออะไรคะที่นี่ ไทยเราเจอกับคีโน่แคมราไปอ่ะไปทางไทยกันแล้วกัน นี่ค่ะ เห็นปะ เออ เนี่ยเหรอ ข้างใน